สวัสดีครับ FC นักพัฒน์จัดให้ทางเพจ FC นักพัฒน์จัดให้ทาง YouTube FC นักพัฒน์พาเราหมอลำทางเพจ FC นักพัฒน์จัดให้ทาง YouTube
แม่ครัวเอ้ย
นักพัฒน์พาเราหมอลำทาง YouTube
ข้าวอยู่ตาเด้อผม
FC พูดไปแล้วนักพัฒน์จัดให้ทางเพจ FC นักพัฒน์จัดให้ทาง YouTube นะครับ ตะกี้ผมหยุดไลฟ์สดไปกลับมาไลฟ์อีกไลฟ์ไม่ได้เลยครับสัญญาณไม่มีไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็เลยต้องบันทึกเป็นคลิปนะครับตะกี้พยายามละไลฟ์แล้วครับ2 นาทีก็ยังไม่มีภาพไม่มีเสียงนะครับก็เลยไลฟ์สดไม่ได้ครับก็เลยต้องได้บันทึกคลิปที่2นะครับ พิกัดก็วัด บ้านโพธิ์ทองนะครับวัดบ้านโพธิ์ทองตำบลบ้านเป้านะครับอำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพิกัดอยู่บุรีรัมย์วันนี้หมอลำใจเกินร้อยอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นเขตติดต่ออำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นั่นแหละครับแต่ถามว่าไกลไหมก็ไกลอยู่นะครับ120 กิโลนะครับ125 กิโลก็ถือว่าไกลเนาะ
ลูกศิษย์
แต่ก็มาแล้วนะครับแต่พูดถึงว่าไกลไหมก็ไกลอยู่นะครับ
อาจารย์ช้างอยู่ปทุมนู่น สายเดียวกับหลวงพ่อเกาะ อาจารย์ท่านไม่คิดตั้งรอเดิน
ตอนนี้คนเข้ามาก็ยังไม่เยอะนะครับยังไม่เยอะก็ประมาณ
ตู้ ตั้งอยู่ข้างๆ
ตอนนี้ก็ทุ่มกว่ายังไม่2 ทุ่มนะครับ
ถ้าโยมไม่ไปก็ไม่เป็นไรหรอกทำอะไรก็
ก็จะมี FC บางส่วนที่เขามาปูเสื่อปูสาด
เดี๋ยวอาจารย์จะ
รอแต่ยังไม่เข้ามาเท่าไหร่นะครับ เป็นงานวัดนะครับน่าจะหลายคืนแล้วครับคืนนี้อาจจะเป็นคืนสุดท้ายนะครับ
สร้างศาลาต่อจากงานบวชนี่แหละ
ดูว่าคนจะเต็มสนามนี้ไหมแต่คิดว่าเต็มนะครับเพราะว่าใจเกินร้อยไปที่ไหนไม่เคยว่าไม่มี แทบไม่เจอนะครับที่ตามถ่ายเนี่ยว่าคนบางตา แทบไม่เจอจริงๆนะ
มันเป็นมหาบุญกุศลนะโยมเอ้ย งานนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่โยมทำมานะมันมีความหมายมันมีคุณค่า เราจะนำไปสร้างศาลาปฏิบัติธรรมต่อไป อันนั้นคือความเคารพของท่านเจ้าว่า วันนี้โยมเขาที่จะสร้างโบสถ์ให้เขามาตั้งไหวด้วยพริกไก่เขาลงมาตั้ง5-6 ล้านสร้างโบสถ์หลังนี้
ก็ ปีที่8ของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
หน้า
โลโก้ก็จะขึ้นเป็นเลข8นะครับที่หน้าจอสกรีน
บน คุณเด้อต้นน้ำถวายพระ
หน้าจอมิเตอร์เอ้ยหน้าจออะไรเรียกอะไรไม่รู้แหละ
นะ
เพราะว่าแอดมินว่าจะไปกินข้าวไม่หิวนะครับก็เลย เดินเลาะเลาะเลาะแล้วก็ไม่ซื้ออะไรเลย จะดื่มน้ำก็กลัวปวดฉี่ แม่ค้าเขาจะสวมหน้ากากสวมแมสเหมือนแอดมินเลยเนาะแต่แอดมินก็สวมแบบว่า ปกปิดหน้าตาครับ ไม่ได้สวมแมสป้องกันโรคเหมือนแม่ค้านะครับ ปกปิดหน้าตานะครับ ไม่เป็นที่เปิดเผยนะครับไม่เป็นที่เปิดเผยเนาะ ค่าบัตรเข้าชมก็60 บาทนะครับ ถือว่าถูกมากเลยนะครับ
แม่ครัวมีใครอยู่ไหมแม่ครัว
ปกติจะ 100 120
แม่ครัว
ไปถึง140นะครับ
แม่ครัวทำซุกี้หม้อเลยแม่ครัวเอ้ย
แต่มาตรฐานทั่วไปส่วนมากจะอยู่ที่120หรือ 100 นะครับ
ทำซุกี้หม้อเลยนะ
แต่วันนี้
มีใครอยู่ไหม
60 บาทนะครับ เป็นบัตรเข้าที่ถูกมากนะครับ ถูกมาก
ใครจะถามอะไรถามมาถามเองนะ ถามให้โยมเขา
ครับก็ไม่มีอะไรเนาะก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่เนาะสำหรับผู้ที่กดติดตามอยู่แล้วก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ